รวม Gundam ทั้งหมดของยาสกะมาโอะศิษย์วิชากันพาสำนักชินเงียวริว เปิดมาที่ตัวแรก Gundam X มาโอตัวนี้ได้ base มาจาก Gundam X ตามตัวของมันเลยนะครับ โดยที่มาโอคุงนั้นได้เสริมแผงพลังงานเป็นการขับเคลื่อนอนุภาคพัสกี้เข้าไป เพิ่มความคล่องแคล่วและยังสามารถอัดอนุภาคพัสกี้ออกมาเป็นคลื่นกระแทกในระยะประชิดตัวได้ โดยที่แผงด้านหลังนั้นมาโอได้ดัดแปลงให้เป็นตัว V และสามารถกางออกมา โดยที่ข้างในนั้นก็จะมีแผงเซลล์สุริยะนะครับที่สามารถนำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้แทนพลังงานไมโครเวฟได้ทำให้สามารถยิง Hyper Satellite Cannon ได้โดยไม่ต้องรับคลื่นไมโครเวฟจากดวงจันทร์แถมยังยิงได้มากกว่า 1 ครั้งอีก ตัวที่2 คอสโบนกันดั้มมาโอตัวนี้เป็น Gundam รุ่นพัฒนานะครับ หลังจากที่มาโอคุงได้พ่ายแพ้ต่ออีโอริเซก็ได้สร้างกันพาตัวใหม่ขึ้นมา ก็ออกมาเป็นคอสบนกันดั้มมาโอซึ่งได้ต้นแบบมาจาก Gundam คอสบน X1 โดยที่ตัวนี้ก็มีการติดตั้ง Satellite Cannon เข้าไปที่ตัวของเขานะครับ แล้วก็มีหัวกะโหลกที่หน้าอกเนี่ยเป็นตัวปล่อยปืนใหญ่ บอกเลยว่าโคตรเท่ตัวนี้ ตัวที่ 3 Gundam X จูมาโอตัวนี้โผล่มาใน Gundam Build Fighters GM Counter Attack นะครับ โดยที่มีการติดตั้ง Satellite Cannon มาถึง 4 กระบอกนะที่แพ็คหลัง แล้วก็มีการติดตั้งไอพ่นตามตัวนะครับ เพิ่มความคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็โดยที่ Satellite Cannon ตัวนี้จะเป็นสีแดงและพลังทำลายล้างอ่ะ4กระบอกใช่ไหมสามารถยิงทีเดียวอ่ะทำลายโคโลนีได้เลยอ่ะบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยแล้วก็กันพาเนี่ย rare มากๆตัวนี้ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะจะมี Gundam ที่มาโอะคุงเนี่ยประกอบอีกเยอะเลยในเรื่อง แต่มันก็จะเป็นการประกอบที่มันยิบย่อยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์สำนักชินเงียริวก็จะมีการพัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลา